เอามาฮอดป่ากะขวัดๆ เขี่ยๆ เลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ลุงป้าน้าอา สุผู้สุคนคือเก่าเนาะ
จ้า
<laughs> สองคนกับสาวมุ้ยคือเก่าครับผม ป่าหน่อไม้ไร่คือเก่าหั่นละ
จ้า หวัดดีจ้า ป่าหน่อไม้ไร่คือเก่าจ้า
มาถึงกะจัดเลยเนาะ
แม่น
หน่อแรกแฮงหมานบ่
จ้า
เอา
เบิ่งเนี่ยหน่อไม้นะ
ลุยเลย
หน่อไม้คาย สมเขาเอิ้นหน่อไม้คายอีหลีพี่น้อง
หน่อแรกแฮงหมานพี่น้องเอ้ย
จ้า
งามๆ เนาะ
จ้า
ไปเบิ่งไปชมด้วยกันคือเก่าแล้วครับผม
จ้า เอาเลย โอ้ งามแฮงพี่น้อง หน่อบักใหญ่หนึ่ง
บักใหญ่เลยบ่
จ้า หน่อใหญ่คัก จ้า จั๊วะ แล้วคือขาดยากเลย
ฮะ
มันเหงาเป็นโคนมันเนาะ
ยันตัวนี้ขาดน้ำมันยังมันได้สั่นนะ สั่นอยู่ อ้าว พอดี งาม
ไป พี่น้อง ไงคัก หมด เอาเลิกหลาย หน่อขาวเนาะ สามหน่อ งามๆ เลยจ้า โพดโพว่าหน่อไม้แตกคัก จั๊วะ เอาเลย งามกระดอ นี่อีกหน่อหนึ่งนี่จ้า หม่องเดียวเลยได้สี่หน่อห้าหน่อ
แถมหมด
จ้า ของแถมจ้า
โอ้ย
ห้าอย่างร้อย
อ้าว สวยๆ
หม่องบ่มีมดก็บ่มีหนมดพี่น้อง จ้า หน่อใหญ่นี่ เป็นคน จ้า สามหน่อ หน่อสูงๆ ยาวๆ เลยจ้า สับม่วนสับหน่อไม้ก้อนนี่ อ้าว เฮ้ย สามหน่อแบบขุดเลยตอนนี้ โพดโพดหน่อไม้ หักเอาแบบสองเลยพี่น้อง จ้า
มาเนี่ย วางไว้นี่ก่อนก็ได้ เอ๊ะ มาเนี่ย หน่อไม้
จ้า สามหน่อ ยั่วๆ บ่ต้องไปไสพี่น้องเอ้ย สองกอเท่านั้นแหละอยู่นี่ <laughs> พิลึกว่าหน่อไม้หลายคัก
ขนไปใส่กระสอบเนาะ
จ้า กระสอบมันก็หนักแล้ว มันหิ้วมาบ่ได้ ทยอยขนเอา หนักหลายกะเมื่อยเจ้าของได้ มันเครื่องป่าซ้ำ สิเต็มกระสอบเลย หน่อไม้หลายเนาะพี่น้อง มันหนามันเลย ย่างไปกอได้กระตั้มหน่อไม้นะ คันสิเอานี่ ส่ำนี้ ส่ำนี้นะ พอดีต้มพี่น้องเอ้ย พอดีต้มคำ ต้มคำ ลมหนาวมาแล้ว หน่อไม้กะสิเมิดแล้ว ไผสิสั่งกะฟ้าวสั่งเด้อพี่น้อง
ตอนนี้กำลังงามอยู่เนาะ
ตอนนี้มันกำลังงาม จักหน่อยได้กินแหนงมันเด้ ขนาดปีกายนี่เนาะ แหนงยังเอา ยังอันบ่ทั่วถึงเนาะ บ่อื้อแต่ผู้สั่งช่วงแหนงมันนะพี่น้องเอ้ย มันก็เอาได้มื้อบ่หลายเนาะ มันมีส่ำนั้นเฮ้ย ผู้ใดสั่งกินช่วงนี้ได้กินหน่องามเลยแหละ มันหน่อไม้กำลังงาม โพดโพว่าหน่อใหญ่พี่น้อง หักเอาโลดแล้วมันสูงเลย
ยังหลายหลายพี่น้องเอ้ย เอาบ่ไหวแล้ว มันล้นเหรอ สามหน่อ เบิ่ง ยังงาม เอ้า มา โอ้ ผู้เดียว ป๊าด 10 กว่าหน่อ เต็มหมดเลยพี่น้อง
จ้า หมดกระหลาย จ้า เรียบร้อย
บอกก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย งาม โอ้ย
จ้า ได้หน่อไม้แบบจุกๆ เลยมื้อนี้พี่น้อง <laughs> สะออนเนาะ หักเอาโลดแล้ว
เอา เฮาซ่อมแล้วเฮาจั่งไปซ่อมอยู่เฮือนอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
จ้า
อันนี้ซ่อมข้อมันซะก่อน มันยาวเกิน งามพี่น้องเอ้ย เออ จ้า
แบกขึ้นมาแต่ห้วยพุ้นเด้ จักหนักบ่หนักพี่น้องเอ้ย
ห้วยเทิงเขาซะเลย ห้วยอยู่เทิงเขาพี่น้องเอ้ย สายน้ำลำธารอยู่เทิงเขา มีแต่โขดหิน เอ้า ซ่อมจักเล็กจักน้อย
ซ่อมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เอาซ่อมมาเลย เดี๋ยวเราจะซ่อมอยู่อีกทีหนึ่ง
จ้า
ตัดแต่ข้อยาวๆ มันออกสิเนาะ
จ้า
มันยาวเกิน มันหนักเปล่าๆ สวยๆ งามเก่าพี่น้องเอ้ย
เห็นก็อดใจบ่ได้พี่น้องเอ้ย หักม่วนว่าซั่น หน่อไม้มันสูงเลย อยู่ทางแล่นหักเอาเลยนะ